นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยยูทาราประเทศมาเลเซียนะคะ ได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่กลุ่มผู้เปราะบางชุมชนนาในตำบลป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ บรรยากาศที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนนาในตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต สภาผู้แทนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยยูทาราของประเทศมาเลเซียกว่า ห้าสิบ คนค่ะ ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับกลุ่มผู้เปราะบางในชุมชนนาในตามโครงการ Food for All Hang Up on Hunger ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการย่อยของผู้นำอาเซียน Dialogue Lead สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นงานประจำปี โดยจะมีการกำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สอง กันยายน ให้นักศึกษาค่ะ ได้ทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อสังคม โดยแต่ละประเทศค่ะจะมีการจับฉลากกันนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้แต่ละประเทศได้ร่วมกันจัดกิจกรรม อย่างเช่นสภาผู้แทนนักศึกษาประเทศมาเลเซีย จับฉลากมาจัดกิจกรรมที่ประเทศไทย ส่วนประเทศไทยค่ะ ก็จับฉลากได้ไปทำกิจกรรมที่ประเทศกัมพูชาเป็นต้นค่ะ
โดยในโอกาสนี้นะครับนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองครับและก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตให้การต้อนรับพร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคครับทั้งนี้โครงการดังกล่าวครับคุณผู้ชมครับไม่เพียงแต่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ทักษะความเป็นผู้นำแต่ยังรวมถึงทักษะด้านต่างๆในการปฏิบัติงานบูรณาการร่วมกับชุมชนอีกทั้งให้ผู้นำนักศึกษาครับได้เห็นความเข้าใจทางสังคมตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ดีต่อกันด้วยครับ
For, for the community for this Food for All activities, which are located in, uh, in this venue in Patong, Phuket. So we will give uh, fifty pack food, uh, dry pack food for uh, fifty local communities here in Patong, Phuket. So basically, I'm so excited to, to do this community service uh, activities in here today.
รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับเกียรติอันนี้ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ หรือว่าวัฒนธรรมกับพี่ๆต่างชาติค่ะ